ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล จึงจะชื่อว่าเป็นบัณฑิตมีปัญญามาก โส ภิกขุ เป ภควนฺตํ อุตฺตริง ปญฺหํ อปุจฉิ ปณฺฑิโต มหาปญฺโญ ปณฺฑิโต มหาปญฺโญติ ภนเต วุจจติ กิตตวตานุโข ภนเต ปณฺฑิโต มหาปญฺโญ โหตีติ ภิกษุนั้น และอื่นๆ จึงได้ทูลถามปัญหา กับพระผู้มีพระภาค ยิ่งขึ้นไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าบุคคล ผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญามาก ผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญามาก ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล จึงจะชื่อว่า เป็นบัณฑิตมีปัญญามาก อิธะ ภิกขุ ปณฺฑิโต มหาปญฺโญ เนวัตตพยาพาทายะ เจเตติ นะปรัพยาพาทายะ เจเตติ นะอุภยัพยาพาทายะ เจเตติ อัตตหิตัง ปรหิตัง อุภยหิตัง สัพพโลกหิตเมวะ จินตยมาโน จินเตติ เอวังโข ภิกขุ ปณฺฑิโต มหาปญฺโญ โหตีติ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคล ผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญามาก ในธรรมวินัยนี้ ย่อมไม่คิด เพื่อเบียดเบียนตน ย่อมไม่คิด เพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมไม่คิด เพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่น เมื่อคิดย่อมคิด เพื่อเกื้อกูลแก่ตน เกื้อกูลแก่ผู้อื่น เกื้อกูลแก่ตนและผู้อื่น และเกื้อกูลแก่โลกทั้งหมดทีเดียว ดูก่อนภิกษุ บุคคล
Namo tassa bhagavato arahato
จึงจะชื่อว่า เป็นบัณฑิต มีปัญญามาก
sammāsambuddhassa.
อย่างนี้แล